สวัสดีครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะ หยุดมีโอกาสนะครับ มื้อนี้บ่มีธุระบ่มีเวียกงานเนาะ บ่ได้มีภารกิจงานราษฎร์งานหลวงเนาะ มื้อนี้ก็โอเคครับ มื้อนี้ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ข้าวนาปี แต่อันนี้เป็นข้าวนาปรังครับพี่น้อง ข้าวนาปรังพื้นนุ่มครับ มีชื่อเรียกว่าข้าวหอมมิ่งขวัญครับพี่น้อง อายุเก็บเกี่ยว 110 วัน ผมก็ไปได้นำ ผอ. เพิ่นทางขามเลียนพุ้นล่ะ ผมก็นำหา เพราะว่าปีที่แล้วของผมนี่มันอยู่ฝั่งขามเลียนเนาะ น้ำมันท่วม ท่าสงครนี่ครับ ริมซีนี่ มันท่วม 3 ปีแล้ว ปีนี้ก็ท่วมอีก ผมก็ว่า โอ้ ว่าสิหาข้าวอ่อนมาไว้ถ้าใส่กิน แล้วก็ฤดูเก็บเกี่ยวอายุสั้น กะว่าสิได้เกี่ยวออกน้ำท่วม ก็คำนวณไว้บ่ผิดพลาดครับพี่น้องครับ ปีนี้ครับ หลังเดือนสิงหาน้ำก็ท่วมอีกคือเก่า ข้าวชุดนี้ครับ ที่เก็บเกี่ยวมานี่ผมได้ 2 ตัน 5 2 ตัน 5 ที่ได้พันธุ์มาจาก ผอ. เพิ่นครับ ทางพุ้นล่ะ ฝั่ง อัน ผมบ่แน่ใจว่าเขตแดนตรงนั้นมันเป็นเขตกาฬสินธุ์กับสารคามบ่เนาะ ทางขามเลียนเนาะ ทางนั้นครับ ชื่อพันธุ์ข้าวหอมมิ่งขวัญ ที่แรกได้มาผมก็บ่เชื่อดอก ผมย้านมันแข็ง ว่าเป็นข้าวนาปรัง ส่วนมากมันสิแข็งเด้พี่น้อง ส่วนมากมันสิแข็งเนาะ บัดนี้ผมก็ซื้อมานี่หกกระสอบ ตกเกือบกระสอบละ 700 เลย เกือบฮอด 700 เลยเด้พี่น้อง 600 กว่าบาท ผมเอามาหกกระสอบ หรือเจ็ดกระสอบนี่แหละ ประมาณนี้แหละ บัดนี้ผมก็ย้านว่ามันแข็งเนาะ เพราะว่าเฮาสิเอาไว้กิน ผมก็เอาไปสีเลย เอาพันธุ์นั่นแหละ สีเลยครับ กระสอบหนึ่ง สีแบ่งสีประมาณเกือบ 20 โลแหละ เอากระสอบหนึ่งก็ 25 เนาะ แม่นบ่ พอแบ่งสีมาหุงกินเบิ่งครับพี่น้อง ก็ปรากฏว่า โอ้ย บ่ผิดหวังเลย รสชาตินี่หอมนุ่มครับพี่น้อง เอาหันให้ฉายาเนาะ มะลิ ใกล้เคียงกับมะลินะ เอาพี่น้องเนาะ ให้ฉายากะมะลิ 2 เนาะ มะลิเฮานี่ มะลิมันก็สิมีมะลิดอเนาะ 15 นะ มะลิปีก็สิเป็น 105 เนาะ ก็คือมะลินี่มันเป็นข้าวไวแสงเนาะ ข้าวนาปี อันหนึ่งมะลิดอก็สิเก็บเกี่ยว แต่ว่านี่เป็นปรังครับ ปลูกได้ทุกฤดู เป็นข้าวพื้นนุ่ม ปรากฏว่าหอม มีกลิ่นหอมนุ่มแล้วก็อ่อนพี่น้อง ผมก็เลยเอามาใส่ เพราะว่าน้ำมันสิมาก่อน ผมก็ได้เกี่ยวออกช่วงสิงหาเมื่อกี้นี่ มันวันที่นี่บ่แน่ใจ ประมาณวันที่ 20 บ่ ประมาณ 20 นี่แหละ เดือนสิงหา 2566 เมื่อกี้นี่ ก่อนข้าวนาปีสิออก ก็ได้ 2 ตัน 5 บัดนี้ก็ มาให้ก็ได้ประมาณ 80 กว่าถุงนี่แหละพี่น้อง 80 กว่าถุง บัดนี้ก็ซึ่งกินไปแน่เนาะ แจกพี่แจกน้องเพิ่นไป ขอฝากเพิ่น ก็เหลืออยู่ 70 กว่าครับ บัดนี้สิมาเว้าเรื่องนี่ ชุดต่อไปเดือนนี้ เดือนธันวานี่สิฮอดนี่ สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ เพราะว่าปรากฏว่าช่วงนั้นฝนตกบ่ขาดพี่น้อง ฝนตกบ่ขาด บัดนี้สิให้มาเบิ่งเด้อ ฝนตกบ่ขาดมันเป็นจั่งใด ให้มันเข้าส่ำใดส่ำหนึ่งนี่เป็นราน้ำค้างพี่น้อง บัดนี้สิให้มาเบิ่งเม็ดเนาะ เบิ่งเม็ดเด้บัดนี้ เอาพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ นี่ครับ นี่เป็นเม็ดครับ อันนี้เป็นข้าวเจ้าเด้พี่น้อง ข้าวเจ้าพื้นนุ่ม ให้เบิ่งเม็ดเด้อพี่น้อง เป็นไงครับพี่น้อง อันนี้นี่ ใส่ปุ๋ยสองเที่ยวครับ บ่ได้ใส่สามเที่ยวเด้อครับ ใส่ตั้งแต่ได้ 20 มื้อ แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็ประมาณ 65 มื้อ ถึง 70 มื้อ ที่ใส่ นี่นะครับ ช่วงนั้นฝนตกนำมาขนาดพี่น้อง อู้ย ผมว่าข้าวเป็นราซะเนาะ ผมว่ามันออกดอกโทมช่วงฝนตกพอดี ช่วงพายุเข้ามานะครับ ช่วงสิงหานั่นล่ะ สิงหาละ กลางเดือนสิงหาละ มันนำเป็น 2 อาทิตย์เลย บ่งาด เรียกว่า นี่ซั่นดอก ข้าวเป็นราน้ำค้างซะเนาะนี่ ผมก็คิดว่าสิเกิดความเสียหายต่อข้าวอยู่เด้ บัดนี้พอมาเบิ่งเนาะ มาเบิ่งในไฮ่นาแล้วว่า เอ้า เม็ดใสตรงดีเลยแง่จับกะที ราน้ำค้างก็บ่เป็น เรียกว่า โอ้ โรคมันใบจุดเนาะ มันสิเป็นราน่ะซั่น ฝนตกบ่ขาดจักเทื่อช่วงที่เก็บเกี่ยวน่ะ เรียกว่าบ่เป็นแหมพี่น้อง เรียกว่า โอเค แตกกอก็ดี ทนต่อโรคอีกต่างหาก แต่ว่า เอ้า โอ้ ไร่หนึ่งนี่เฮ็ดเอาอีหลีนี่บ่หลุดครับ ตัน 4 ตัน 5 ฮอดแท้ๆ คันเฮ็ดเอาดีๆ เดะนี่ อันนี้บ่ค่อยได้เฮ็ดเอาก็ยังถึงอยู่ครับนี่ ตกฮอดเกือบไร่ละตันนี่ เอา นี่ เบิ่งครับ เบิ่งเม็ดพี่น้อง แต่สะออนบ่ครับ พุ้น อันนี้บ่ทันได้คัดเด้ครับนี่ บ่ทันได้คัดอันออกเด้ ทันได้เอาไปใส่เครื่องเป่า ลมยังมีเม็ดลีบปนแหน่อยู่ นี่ครับ แต่ว่าเบิ่งสะออน เบิ่งเม็ดที่มันตรงครับพี่น้อง พุ้น เรียกว่า โอ้ ผ่านครับ ทนโรคอีกต่างหาก ฮวงก็เหนียวดี เรียกว่า อัตราผลผลิตก็สูง แตกกอก็ดี ก็เลยว่า นี่แหละครับ เหลือกิน ก็สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์นี่ เหลือบ่หลายครับ นี่พี่น้อง เอา บัดนี้สิเปิดโอกาสให้พี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดมองหาเนาะครับ พันธุ์ข้าวนาปรังพื้นนุ่ม หรือข้าวอ่อนเนี่ย เอาไว้กิน นี่ครับพี่น้อง ผมว่าใกล้เคียง ให้ฉายากับมะลิ มะลิสอง เอา ให้ฉายามะลิสองเลยก็ว่าได้ เอา อ่อนนุ่ม ผมก็สิเอาไว้กินเอา ผมเปิดเนาะโอกาส อันนี้สำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจเนาะโชคดีเนาะเดี๋ยวนี้ผมมีอยู่70กระสอบ ผมสิแบ่งพันธุ์ ขายให้พี่น้องเนี่ยเอา กระสอบหนึ่งก็สิตก25 กิโลกรัมครับพี่น้อง เอา หันผู้ใด อยากได้หน่อยเนาะเอาแบ่งโลดเอาแบ่งเลย กิโลละ25 บาท กิโลละ25 บาท ผมแบ่งขาย แค่20กระสอบเพราะว่าอีก50กระสอบผมก็สิเอาไว้กิน แล้วก็ สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ เหลือแค่20กระสอบครับพี่น้องสิแบ่งขายให้พี่น้องเนาะหันผู้ใดอยากได้ข้าวนาปรังพื้นนุ่มข้าวอ่อน เอาไว้กินหรือเฮ็ด ไว้หนีน้ำ ท่วมเนาะเขตใดที่น้ำมันท่วมดูนี่ใส่ข้าวนาปีบ่ได้กิน ให้ไปใส่ข้าวนาปรังรอบนาปีก็ได้ครับได้ผลผลิตดีคือกัน ได้เกี่ยวออกก่อนน้ำมาครับคำนวณมื้อวันเวลาเป๊ะ เนาะบ่คือข้าวไอ้แสงนี่ครับ นี่ครับ นี่เม็ดยาวเด้อครับพี่น้อง เม็ดยาวเลี้ยวครับแล้วแง่จับที่ ย้ำอีกครั้งนะครับเป็นข้าวนาปรังพื้นนุ่มเป็นข้าวเจ้าอ่อนครับพี่น้องบ่แข็ง รับประกันและบ่แข็งผมหามาคักแล้ว มาพอนี่นะผมสะออนว่ามันคืออ่อนขึ้นนุ่มแท้ทีนี้ เรียกว่าหันเป็นจังซี่นี่ ข้าวมะลินี่บ่ใส่ก็ได้ดอกหันที่อายุสั้นปานนี้แล้วก็อ่อนนุ่มคือกันปานนี้ เอานี่เปิดให้พี่น้องครับโอกาสครับ20กระสอบ เท่านั้นพี่น้อง กิโลละ25 บาทครับ หันผู้ใดเอาก็เอาครับฤดูกาลนี่เพราะว่ารอบหน้าปังต่อไปนี่กำลังแล้วครับเพราะว่ากำลังสิลงแล้ว หมดเราก็คือหมดครับ20กระสอบกิโลละ25 บาทครับพี่น้องแบ่งขาย ค่าจัดส่งต่างหากด้วยครับพี่น้อง หันมารับอยู่บ้าน ค่าจัดส่งฟรีเพราะว่ามารับเองครับ ยกกระสอบเนาะเอาบัดนี้ หันเอายกกระสอบนี่พี่น้อง กระสอบหนึ่งนี่มัน เกินอยู่แล้วล่ะ หันยกกระสอบนี่ ขายเลย กระสอบละ500พี่น้องหันยกกระสอบนี่เอาไปเลยนี่จากโลกระสร้างนี่ ยกกระสอบนี่ กระสอบละ500แต่ว่าหันสั่งเป็นกิโลกิโลละ25 บาทเอานี่ กระสอบหนึ่งนี่พี่น้องนี่กระสอบทั้งที่ละนี่500เอานี่กระสอบที่นี่500ด้วยนี่500เอา หันผู้ใดจะเอาไปเฮ็ดพันธุ์เนาะอันนี้เปิดโอกาสเนาะให้พี่น้องแต่ว่าหันแบ่งขาย กิโลละ25 บาทกิโลละ25 บาทเอา พี่น้อง เปิดโอกาสแล้วให้แค่20กระสอบเท่านั้นผู้ใดอยากได้ก็ได้เด้อพี่น้องหมดเราก็คือหมด ครับเอาเฮ็ดกินครับรับรองบ่ผิดหวังครับมะลิกับมะลิครับ ผมไปยอมแล้ว เอาอ่อนนุ่มอีกต่างหาก เอา ทนโรคอีกต่างหาก เอา ละแง่จับกะที่ผลผลิตสูงคักความ เทียบกับมะลินี่ คนละอย่างครับ มะลิมันเป็นนาปีเนาะ เฮ็ดได้เทื่อเดียว ผลผลิตของมะลินี่สูงสุดนี่ อันเฮ็ดงามอีหลีนี่ ก็ได้แค่ 800 กิโลกรัมต่อไร่ อันนั้นคือสูงสุดแล้ว 800 ถึง 900 แต่ว่านี่นี่ ตัน 4 ตัน 5 บ่อยู่นะครับ เคิ่งต่อเคิ่งพี่น้อง เอา ฝากไว้ครับพี่น้อง เอา ผู้ใดสนใจเนาะ หมดแล้วหมดเลยครับ อยู่ดีสุผู้สุคนครับ ขอให้มีดินอยู่ ขอให้มีรูแทง ขอให้มีแรงดันครับ บ่เจ็บบ่จน สุผู้สุคนครับ สวัสดีครับพี่น้อง